ในคลิปนี้นะครับผมจะมาแชร์ 6 วิธีที่จะทำให้คนชอบคุณ ถ้าคุณอยากเป็นคนที่ถูกชอบนะครับผมแนะนำให้คุณดูคลิปนี้ให้จบครับ ผมเพิ่งอ่านหนังสือชื่อว่า How to Win Friends and Influence People ที่เขียนโดย Dale Carnegie จบนะครับคือเล่มนี้เลยนะครับซึ่งแปลเป็นไทยง่ายๆคือว่าวิธีการที่จะเหมือนชนะใจเพื่อนแล้วก็ชนะใจผู้อื่นนะครับซึ่งหนังสือเล่มนี้เนี่ยคือคุณ Dale Carnegie เขาเขียนมาเป็น100 ปีแล้ว แต่ผมคิดว่าหลักการแนวคิดทุกอย่างเนี่ยมันอยู่เหนือกาลเวลาครับซึ่งในหนังสือเล่มนี้นะครับเขาแบ่งเป็น section สัก 3-4 section ซึ่งผมขออนุญาตเอา section ที่บอกว่าวิธีการนะครับ6วิธีที่จะทำให้คนชอบคุณเนี่ยมาแชร์ให้คุณฟังก่อนละกันนะครับคือ six ways to make people like you ซึ่งสิ่งที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังเอามาแชร์ในวันนี้นะครับมันจะเป็นเหมือนหลักการสั้นๆนะครับแล้วก็ผมจะแชร์ความเห็นของผมบางอย่างเข้าไปด้วยนะครับถ้าคุณอยากจะได้ตัวอย่างจริงๆจากที่เหมือนคุณ Dale Carnegie ยกมาเนี่ยผมแนะนำให้คุณไปซื้อหนังสืออ่านนะครับผมว่ามันมีประโยชน์มากๆซึ่งเนื้อหาในส่วนนี้นะครับมันจะทำให้เหมือนคุณเข้าใจว่าการจะทำให้คนชอบเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องใช้ความสามารถหรือว่าต้องใช้ความพยายามมากขนาดนั้นนะครับมีหลายข้อมากที่คุณสามารถเริ่มต้นทำได้ง่ายๆครับมีการจะมีบางข้อบ้างที่มันอาจจะทำยากนิดนึงต้องอาศัยการฝึกฝนนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยสามารถทำมันได้ครับถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดู 6 วิธีการทำให้คนชอบคุณกันเลยครับ ข้อที่1นะครับข้อที่1ทำสิ่งนี้แล้วคุณจะเป็นที่ต้อนรับในทุกๆที่คือถ้าคุณอยากจะเป็นที่ต้อนรับในทุกที่ที่คุณไปนะครับสิ่งสำคัญเลยคือว่าคุณจะต้องให้ความสนใจกับคนที่อยู่ตรงหน้าคุณคือคนที่อยู่ตรงหน้าคุณเนี่ยเป็นคนที่สำคัญที่สุดนะครับเป็นคนที่คุณต้องให้ความสนใจที่สุดณขณะนั้นซึ่งผมคิดว่าสิ่งที่มันอาจจะตรงข้ามกับสิ่งนี้นะครับคือว่าการที่คุณแบบไม่สนใจตัดบทนะครับหรือว่าหยิบมือถือขึ้นมาเล่นนะครับอันนี้คือ principle ข้อที่1นะครับคือการให้ความสนใจกับคู่สนทนาตรงหน้าอย่างจริงใจครับ ข้อที่2นะครับวิธีการสร้างความประทับใจตั้งแต่แรกพบคือจริงๆมันมีสุภาษิตหนึ่งที่ผมชอบมากคือว่า the first impression is the last impression นะครับคือว่าความประทับใจแรกคือความประทับใจสุดท้ายคือถ้าคุณสามารถทำให้คนรู้สึกประทับใจคุณเนี่ยตั้งแต่วันที่เขาแรกพบคุณได้คือหลังจากนั้นเนี่ยมันจะง่ายมากเลยครับซึ่งข้อนี้นะครับเป็นข้อที่ผมคิดว่าง่ายที่สุดใน6ข้อนี้เลยนะครับคุณสามารถทำมันที่ไหนทำมันเมื่อไหร่ทำมันกับใครก็ได้นะครับวิธีนี้คือสิ่งนี้ครับ รู้แล้วใช่ไหมครับคืออะไรมันคือการยิ้มครับ เวลาเราไปเจอใครที่เราอาจจะยังไม่รู้จักนะครับไปเจอคนแปลกหน้าถ้าเราอยากจะสนิทกับเขามากขึ้นเนี่ยวิธีการที่ง่ายที่สุดเลยนะครับคือ ยิ้มให้เขานะครับซึ่งถ้าเกิดสมมติว่าจินตนาการละกันคุณไปเจอคนแปลกหน้าใช่ไหมแต่คุณก็แบบทำตัวไม่ friendly อ่ะไม่อยากคุยด้วยทำหน้าบึ้งเนี่ยคือเขาก็อาจจะไม่อยากจะคุยกับคุณเหมือนกันนะครับเขาก็อาจจะมีความรู้สึกที่แรกพบกับคุณที่ไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นนะครับไปเจอคนแปลกหน้าไปเจอใครไปทำอะไรก็แล้วแต่ยิ้มนะครับ สรุปนะครับ principle ข้อที่2อันนี้คือการยิ้มนะครับ smile ข้อที่3นะครับถ้าคุณไม่ทำสิ่งนี้คุณกำลังมุ่งหน้าไปสู่ความเดือดร้อน ข้อนี้นะครับเป็นข้อที่จะว่าง่ายก็ง่าย จะว่ายากก็ยากนะครับถ้าคุณตั้งใจสักหน่อยละกัน ผมคิดว่าข้อนี้อาจจะเป็นข้อที่ทำได้ง่ายๆนะครับข้อที่ว่านี้คือการจำชื่อคนนะครับชื่อคนเนี่ยมันเปรียบเสมือนคำหวานละกันนะครับเป็นคำที่คนอยากจะได้ยิน ซึ่งเทคนิคที่ผมใช้ประจำเลยนะครับคือว่าถ้าสมมติว่าผมคุยกับคนที่อายุมากกว่านะครับแก่กว่าเนี่ย ผมเบื้องต้นจะใช้คำว่าคุณก่อน แต่ว่าถ้าอยากจะสนิทมากขึ้นก็อาจจะเรียกคำว่าพี่ แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าผมเจอคนที่อายุเท่ากัน หรือว่าเด็กกว่า หรือว่าดูแล้วหน้าเด็กกว่านะครับผมก็จะพยายามใช้คำว่าคุณเลยนะครับเพื่อที่ว่าจะได้ดู professional ด้วยนะครับแล้วก็ตามด้วยชื่อ principle ข้อที่3นะครับจำไว้ว่าชื่อของคนเป็นเสียงที่ไพเราะที่สุดแล้วก็สำคัญที่สุดไม่ว่าภาษาใดๆครับ ข้อที่4นะครับวิธีการง่ายๆในการเป็นนักสนทนาที่ดี บางทีคุณอาจจะคิดว่าการที่จะเป็นนักสนทนาที่ดีเนี่ยคือต้องพูดเก่งต้องพูดเยอะนะครับต้องพูดจาหลายเรื่องที่น่าสนใจ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่นะครับการที่คุณจะเป็นคู่สนทนานักสนทนาที่ดีเนี่ยไม่ใช่เรื่องของการที่คุณพูดเก่ง แต่ว่าคุณเป็นคนที่รับฟังได้เก่งแค่ไหนมากกว่าครับการที่คุณพยายามส่งเสริมให้คู่สนทนาพูดเนี่ยครับมันจะทำให้เขาอยากที่จะสนทนากับคุณมากขึ้น ผมแนะนำว่าถ้าคุณอยากคุยกับใครนะครับอยากจะเริ่มสนทนากับใครเนี่ยก็แนะนำให้ฟังนะครับแล้วก็แอดความเห็นบ้างตามสมควร นะครับโดยปกติเป็นประมาณอย่างนี้แต่ว่ามันก็จะมีบางเคสนะครับที่ผมเคยเจอมาคือว่าบางทีเนี่ยคนที่เขาเล่าอะไรให้เราฟังเนี่ยเขาไม่ได้อยากได้ความเห็นนะครับเขาอยากให้เรานั่งฟังรับฟังผงกหัวตามบ้างนะครับอย่างเข้าใจมากกว่า อันนี้คุณก็ต้องไปศึกษาดูด้วยนะครับดูสัญญาณดีๆว่าเขาเนี่ยอยากจะฟังความเห็นคุณหรือเปล่าหรือว่าเขาแค่อยากระบายครับ principle ข้อที่4นะครับเป็นนักฟังที่ดีส่งเสริมให้คู่สนทนาพูดถึงตัวเอง ข้อที่ 5 วิธีการทำให้คนสนใจคุณ การที่คุณจะทำให้คนสนใจคุณเนี่ยมันไม่ใช่ว่าคุณจะต้องไปเรียกร้องให้เขามาสนใจคุณ แต่ว่าคุณจะต้องหัดเรียนรู้ความสนใจของคนที่คุณอยากจะคุยด้วยครับ เช่นถ้าเกิดสมมติว่าคู่สนทนาของคุณนะครับสนใจเรื่องกีฬา คุณก็ควรที่จะต้องชวนเขาคุยเรื่องกีฬา หรือว่าถ้าเกิดคู่สนทนาคุณนะครับสนใจเรื่องดนตรี การที่จะคุยเรื่องดนตรีเนี่ยครับว่าเขาชอบเพลงบลูส์เพลงแจ๊สเพลงป๊อปร็อกอะไรเงี้ยก็จะทำให้เขาสนใจนะครับหรือว่าถ้าเขาชอบอยากจะคุยเรื่องธุรกิจเนี่ยการจะคุยเรื่องความเป็นไปของโลกนะครับหรือว่าธุรกิจต่างๆ ที่ใครซื้อใครนะครับใครประสบความสำเร็จยังไงบ้างเนี่ยก็จะทำให้เขาอยากจะคุยกับคุณ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยคุณก็ไม่จำเป็นต้องกลัวนะครับว่าคุณจะมีความรู้หรือว่าไม่มีความรู้ในเรื่องที่คุณสนทนากับคู่สนทนาหรือเปล่านะครับถ้าคุณคุยเรื่องไหนแล้วคุณรู้สึกว่าคุณอาจจะไม่ค่อยมีความรู้เนี่ยครับให้คุณใช้กฎข้อนี้นะครับ principle ข้อนี้คู่กับข้อ 4 ข้อที่แล้วนะครับคือนั่งฟังนะครับถามเขาแล้วก็ให้เขาพูดให้คุณฟังเล่าให้คุณฟังนะครับการใช้ข้อที่แล้วคู่กับข้อนี้เนี่ยครับจะทำให้คนอยากจะคุยกับคุณมากขึ้น แล้วก็สุดท้ายเนี่ยจะส่งผลให้เขาชอบคุณมากขึ้นครับ principle ข้อที่5นะครับพูดคุยในสิ่งที่คนสนใจ ข้อที่ 6 นะครับทำยังไงให้คนชอบคุณในทันที ถ้าคุณอยากทำให้คู่สนทนาของคุณชอบคุณในทันทีนะครับ สิ่งสำคัญเลยคือต้องทำให้เขารู้สึกเป็นคนสำคัญ ต้องเชิดชู take care ดูแลเอาใจใส่นะครับด้วยความสัตย์จริง ซึ่งในหลาย ๆ ครั้งเนี่ยเวลาที่คุณชอบใครหรือว่าประทับใจใครบางอย่างเนี่ยครับคุณก็อาจจะอยากเก็บไว้ใช่ไหมแต่ว่าคือกฎข้อนี้เขาบอกว่าให้แสดงออกมานะครับพูดออกมาว่าเฮ้ยคนคนนี้เจ๋งคนคนนี้เก่งดียังไงนะครับคือคนเนี่ยโดยปกติแล้วก็จะชอบคำสรรเสริญเยินยอ คุณคิดยังไงนะครับให้พูดมันออกมา แล้วก็เมื่อกี้ที่ผมตบท้ายคือด้วยความสัตย์จริงใช่ไหมครับคือว่าคุณก็ควรจะต้องพูดตามสิ่งที่คุณคิดจริงๆนะครับถ้าคุณไม่ได้คิดว่าเขาเจ๋งเขาดี คุณก็ไม่ควรพูดออกมานะครับเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยเดี๋ยวคู่สนทนาคุณเนี่ยอาจจะจับได้ หรือว่าตัวคุณเองเนี่ยก็อาจจะลำบากใจอึดอัดก็เป็นไปได้นะครับ principle ข้อที่ 6 นะครับทำให้คู่สนทนาของคุณรู้สึกว่าเขาเป็นคนสำคัญ แล้วก็ทำมันด้วยความสัตย์จริงครับ สรุปนะครับและนี่ก็คือ 6 วิธีในการทำให้คนชอบคุณนะครับหลายๆข้ออย่างเช่นเรื่องการยิ้มนะครับหรือว่าเรื่องการจำชื่อเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คุณสามารถเริ่มต้นทำได้ง่ายๆเลยนะครับพรุ่งนี้ตื่นเช้าไปนะครับเริ่มจากการยิ้มให้ครอบครัวเลยนะครับหรือว่าไปเจอคนใหม่ๆพยายามจำชื่อเขาแล้วก็เรียกชื่อเขานะครับคือบางข้อเนี่ยมันอาจจะทำได้ยากนะครับต้องอาศัยการฝึกฝนหรือว่ากลั้นใจในบางทีตัวอย่างเช่น การที่ผมบอกว่าคุณจะต้องเป็นผู้ฟังมากกว่าผู้พูดนะครับบางทีเนี่ยอาจจะต้องฝืนหน่อยกลั้นใจหน่อยก็อาจจะเป็นไปได้สำหรับคนที่ชอบพูดครับแต่ผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนได้ครับการมีคนชอบเนี่ยยังไงก็มีการมีคนเกลียดนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสุดท้ายสรุปเลยแล้วกันนะครับคือว่าผมคิดว่าคุณไม่จำเป็นต้องทำให้ทุกคนชอบคุณก็ได้สตีฟ จ็อบส์เคยกล่าวไว้ว่าถ้าคุณทำให้ทุกคนชอบเนี่ยอยากจะทำให้ทุกคนชอบเนี่ยคุณไม่ต้องมาทำธุรกิจแล้วคุณไม่ต้องใช้ชีวิตแล้วคุณไปขายไอศครีมดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมคิดว่าคือคุณแค่ทำให้คนที่สำคัญในชีวิตคุณนะครับหรือว่าคนที่สำคัญณจุดตรงหน้าคุณเนี่ยชอบคุณก็โอเคแหละก็ happy แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับถ้าคุณชอบสิ่งที่ผมแชร์ในวันนี้ฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับ